โอเค อันนี้เป็นตลาดอ่า ปากซองเนาะ
รถรถ
นี่หน่อไม้ อ่าสุดยอด
ยังได้ตัวโลนึงบ่ บ่มี ตัวนี้น้อยหันก็ยังลูกไป ลูกไปตีหัน
นี่นี่นี่ระบาวขอยสิติดอาจจะทายในสิ่งเด้อว่าบักอื้อนี่มันมันอีดีแปดโล
เออ
ลูกไปนาน
จักโลแปดโลนะมั้
มีตะโลเลย
แปดโล โอ้หมออื้อใหญ่นี่เบิดครอบครัวเลยหน่วยเดียวนี่
มันของคั่วกิน
อ่า
แม่ค่ะ
ผู้สาวกับบักงามๆนี่ขายมาเถอะนี่ สาวปากซอง
แน่น
โอ้เข้ากองหมดเด้อ
อากิ๊ก ขายดีนะ
อืม หนอใหญ่ ภาคใต้มีแต่หนอใหญ่ หนอยักษ์
เอาอีตู้ใหญ่ๆอะโวคาโดใหญ่ๆ
เออ อะโวคาโด อ๋อหนอใหญ่นี่ เห็นบ่ มะขามป้อม จากธรรมชาติ ที่ตลาดปากซองนะอันนี้เขาห้องตลาดน้อยปากซองปะ
แม่นนะ
เออตลาดน้อยปากซองหมักนอด เนี่ยแม่ค้าขายสลีเนาะ ยิ้มงามๆนี่ หน่อไม้ อันนี้ถือว่าเป็นตลาดปากซองเนาะถือว่าขาย อันนี้ก็หมักนอดเนาะ อืม อืม อืม
บ่ทายข่อยนำบ่อ่ะ บ่ทายบ่
ถ่าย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 ลงโฆษณาให้เด้อให้ได้ขายดีๆถ่ายมีเบิดทุกคนนี่
ไอ้มาทายข่อยนำบ่
มีเบิดนี่เข้าเบิดนี่
มีโฆษณาผู้เสือดำในบางเทื่อ
เออเห็นหมด
ประกาศหาแฟนแน่มาสั่น
เห็นหมดเด้อ
มันยังโสด
หมักแตงไง
แฟนเพิ่นเฮีย
นี่ เออหมักแตง
นักข่าวได้
หมักแตงกับบักงามๆอ่ะ
แล้วก็มันเบิดที่มาครับบอกครับบอก
เด้นี่เด้นี่เด้อันเด้เด้เด้ทายหั่น
โอ้มะขามป้อม
ความปลอมงาม
เห็นเจ้าของขายพร้อมเด้อ
เขาอยากได้ดองอยากได้ยังเด้
อ่า
เทิงเจ้าของขายนะ
อันนี้มะขามป้อมเด้อเนาะใครมาปากซองก็สามารถมาซื้อได้
นี่กะบักนอนนี่มักจันนี่เอาแน่นี่
เป็นคันรถพุ่นเลยนี่เนาะอ่า อันนี้หมักจันเนาะ
จัน
หมักจันแต่ว่าทั้งเหนือบ่เคยเห็นเว้ย
ทางเหนือเอิ่นบักเดิง
มาเรื่องวะ
แมน
มีค่าขายกับใจดีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะ ขิงอีกวันนี้
อีหอยบ้านเฮา
อันนี้ก็ อามาคาโดเนาะเจ้าของมันกำลังจัดใส่
แมน
อันนี้ก็เพ
แม่กาแฟจาง
เลือกเลือก
เพือกเนาะ
บ่งามบ่
มัน
จางเลยนะฮะ
ไปก่อนเด้อขอบใจเด้อ
โดยโดย
อันนี้ จุดตลาดปากซองเนาะไผกาไปกามากับมาแวะซื้อได้เนาะ ฮะ